เริ่มเลยใช่ไหม
Yeah ลองกินดูอันนี้อร่อย อุ่นๆเลย
เออ
กรอบนะอันนั้นอ่ะ
ก็ลองกินดิอร่อย ร้อนๆเลย เขียนมาตรงนี้อีกนิดนึงจะได้ภาพกว้างขึ้น
ครับวางให้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตั้ง กลับบ้าน รอเพื่อนๆเข้ามาก่อน
คิรินคนแรกเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวป้าเข้าไปป้าทำงานก่อน
ของน้องคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
กินมาแล้ว
ปกติเขากินบะหมี่เนื้อกันปะ
ก็กินคนกินก็กิน
ส้มอยู่ไหน
ซ่อมอยู่นี่ไง
เอ้า
เช็ดอ่ะเช็ดยังอ่ะ
แล้ว
เอ้าแล้วทิชชู่อยู่ไหน
I don't know.
เดี๋ยวรอน้ำซุปแป๊บนึงนะ Why you don't know ล่ะ ขอบคุณครับ
ปกติบะหมี่เนื้อเขากินกันไหมคะ
มีค่ะแบบ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้
มีทั้งหมูทั้งเนื้อ
ไม่น้ำตก
น้ำใสเนาะเป็นสดเปื่อยตับชิ้นเป็นรวมเลยไหม
อ๋อ อันนี้ เอารวม
อ่าไม่น้ำตกน้ำใสกลับบ้านค่ะใส่พริกได้นะคะ
เอากลับบ้านนะ พิเศษ ใส่พริก
เผ็ดน้อย
อ่าได้เอาเผ็ดกลางก็ได้มันน่าจะกินได้นะ
เผ็ดกลางใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ มาบ้านผมหน่อยพุทธบูชาอีกแล้วเหรอครับอุ๊ยเห็นร้านรู้เลยใช่ไหมว่าแม่กวางอยู่ไหน เดี๋ยววันนี้แม่กวางจะมีไป กับเพื่อนๆนะคะที่เพชรบุรีนะ น้องคิรินไม่ได้ไปอ่ะ น้องคิรินไปทำธุระ หนุ่มๆกับป๊าป๊านะคะ
ที่นี่น้ำใส
เอาน้ำใสค่ะน้ำใสค่ะกลับบ้านนะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมอ่ะเดี๋ยวหันไปดูน้องคิรินกันนิดหนึ่ง นี่นะ แม่กวางก็เลยเดี๋ยวไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเพื่อนแม่กวางมารับแม่กวางที่บ้านนะคะ เราก็เดินทางกันไป
เดี๋ยวแม่จะไลฟ์สดช่องแม่ที่นู่นไง
ดีไหม
คุณจะไลฟ์กี่โมงผมจะได้ดู
ไม่ถ้าไลฟ์สดเลยเดี๋ยวแม่ค่อยโทรมาบอกโอเคไหม นะ
ไลฟ์สดช่องใครอ่ะ
ช่อง Kirin Family นี่แหละแม่กวางตอนที่ขี่มาร้านก๋วยเตี๋ยวแม่กวางเห็นป้ายประชาอุทิศไหมครับแม่กวางมาจากฝั่งโรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ หวานเจี๊ยบเลย ปากกาอ่ะแม่กวางเก็บปากกา สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะ เด็กๆจิบน้ำกันเยอะๆนะคะ นี่อ่ะแม่กวางเปิดพัดลมไว้ มันร้อน ปออะไร Oppo น้องเนเน่ น้องคิรินกำลังจะขึ้นป.1แล้วค่ะพี่ๆใช่
ป .1แล้ว
เยียวันอู้คนดูกันเต็มเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆทานข้าวกันยัง ตรงนี้แสงมันมืดนะ ก็เลย แล้วก็แม่กวางยังไม่ได้เปลี่ยนฟิล์มเหมือนเดิม ฟิล์มกระจกนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำด้วย เพื่อนแม่กวางมาจากระยองค่ะ ชื่อนับปู้นะ นับปู้ออกมาเร็วมาก นับปู้บอกว่า location ที่นับปู้ดูอ่ะ อีก1 ชั่วโมงถึงแม่กวาง แล้วดูสภาพแม่กวาง ยังไม่ได้อาบน้ำ ยังไม่ได้แต่งตัว ไม่ได้อะไรเลย ออกไปซื้อขนมร้านประจำที่น้องคิรินชอบนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ23 คนนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Kirin Family ด้วยนะ ตอนนี้ช่องโตขึ้นเรื่อยๆเลย แต่แม่กวางอะไม่ได้ ยังไม่มีเวลาตัดคลิปลงนะคะ
แม่
เนาะ อาศัยแบบไลฟ์สดกันไปก่อนค่ะ
ตอน9 โมงไลฟ์สดตรง
ไม่ได้นี่ก็8 โมงกว่าแล้วค่ะ
ค่อยๆกิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 23 คนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
มันไลฟ์สด10
ไลฟ์สด 10 โมงเหรอคะ
ใช่
นี่ กดแล้วครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่กวางแวะมาบ้านผมหน่อยครับ อยากเจอน้องคิริน เดี๋ยวไว้เป็นสัปดาห์อื่นได้ไหมคะ วันนี้สัปดาห์นี้แม่กวางคิวแน่นจริงๆ เพราะเดี๋ยวแม่กวางจะต้องไปเพชรบุรีต่อ เพื่อนแม่กวางกำลังจะมารับแล้วอะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแม่กวางจะไปเจอนะ โอเคไหม นี่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
เอาบะหมี่กลับไป
เทไปเลย
แม่รู้ไหม
ค่ะ
บอกเพื่อนหน่อยว่าท่านยื่น CPD ถึง100
อ๋อ
เรียบร้อย
แล้วก็แม่กวางมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผู้มันจะอิ่มไหมเนาะ ซื้อไป2ถุงดีกว่า เดี๋ยว จำผมได้หรือเปล่า ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
เฮ้ยที่กันพิมพ์ชื่อ
นี่พี่กันเหรอ
ใช่ไหม ที่ขึ้นต้นด้วยพีอ่ะ
เหรอ อ้าว เดี๋ยวสิ ถ้าพี่กันน่ะ พี่กัน เมื่อคืนพี่กันยังใช้คำว่าพี่กันอยู่เลย ป๊าป๊าขอผัก แม่กวางเคยไปโรงพยาบาลบางประกอบไหมครับ เคยไปค่ะ น้องยิลีเคยตกจาก
เอาไป
โซฟานะ แล้วก็หัวเกือบแตกอะ ฟันโยกเลย ฟันหน้าโยกอะ แล้วก็ไปโรงพยาบาลบางประกอบ9เลย เพราะว่า น่าจะแบบว่าใกล้สุดแล้ว นี่เด็กๆคนไหนชอบกินผักเหมือนแม่กวางบ้าง ผักมีวิตามินและไฟเบอร์นะคะเด็กๆช่วยให้ขับถ่ายง่ายแล้วก็บำรุง ร่างกายนะให้แข็งแรง แล้วก็ผัก ถ้าเราหยิบมาเท่าที่เราทานนะคะ
แม่เมื่อคืนน่ะพี่กังใช้อันนี้แหละ
จริงเหรอที่คิดอยู่ใช่ไหม บางประกอบ9เคยค่ะที่เป็นตึกสูงๆใช่ไหมใกล้ทางด่วน ผักเต็มเลยนะ ไม่เห็นเส้นเลย
แล้วเขาเคยไปไหมอ่ะเขาถามอ่ะ
แม่ว่าเคยนะผมเคยไปนี่ไงพี่เขาบอกผมเคยไป อ่ะกินกัน
วันที่เท่าไหร่
โอ้จำไม่ได้หรอก
อืม
แต่คิดลินเคยไปวันนี้เท่าไหร่จำได้
21
พี่ลินไปชั้นไหนจำไม่ได้อะค่ะ ชั้นไหนนะตอนนั้นที่ลินอยู่แม่ว่าน่าจะ8หรือ9นะ วอร์ดของเด็กอะค่ะ
ผมจำได้เลยเตียงเล็กๆไม่สูงมีของเล่นให้
อ๋อ อืม ยูโด ชื่อเล่นชื่อยูโดเหรอลูก ชื่อเล่นชื่อยูโดใช่ไหมอ่ะนี่ผักนะเด็กๆตอนนั้นหนูไม่สบายหรือเปล่า
แม่
หืม
ถ้าคุณไลฟ์สด10 โมงทำไมคุณไม่เป็นช่องคุณน่ะแม่ มันเป็นหน้าคุณทั้งหมด
ก็นี่ไงมีหน้าหนูด้วย
จริงด้วย
ตอนที่10 โมง
อืมด้วย
ไลฟ์สด10 โมงอ่ะแม่
ก็แม่มีแต่ช่อง Kirin Family นี่เพื่อนๆน้องคิรินเขามีช่องของเขาด้วยนะ มีคนติดตามขึ้นเยอะมากเลย
มันเยอะที่ไหน
ชื่อคิริน KG3B นะเข้าไปดูกันได้นะ ติดตามด้วยนะ คิรินเขาก็จะทำคอนเทนต์อะไรของเขาเองนะคะ
อย่าไปดูคลิปนะไม่ได้ลง ทุกคนพิมพ์ตามนี้นะผมพิมพ์ไม่ดู
อืม คือเห็นด้วยที่ยังอยู่ข้างด้วย
โอ้โห
แต่มันหิว ห้ามออกสื่อโซเชียล
ทำไม
อันตราย อืม
ผมส่งแล้ว ส่งแล้ว เพื่อนๆรอดู
อ่า
ดูที่ลิงเคยทีวีด้วย
อืม นี่อันนี้คือช่องน้องคิรินนะคะเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ
ตอนนี้570แล้ว
กินด้วยนะ <coughs> 570 คนแล้วนะคะ ช่วงนี้แม่กวางไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยเนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้ตัดต่อคลิปวิดีโอด้วย ช่วงนี้ไลฟ์สดไปก่อนนะ จะได้ไม่ห่างหายกันไปนานเกิน อืม อร่อย มีแต่ผักขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
คอมเมนต์ไม่ได้ค้างนะแม่ยัง
ไม่ได้ค้าง
ของที่ลิง ก็ยังอยู่ที่เดิม
อืม อืม มีใครชอบกิน เส้นใหญ่ ลูกชิ้นเหมือนคิรินบ้าง เส้นใหญ่แห้งใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง แม่กวางแวะมาทักทายก่อนเพราะว่าเดี๋ยว จะจบพอจบไลฟ์แม่กวางก็จะต้องรีบไป ทำต่างๆเนาะ
นี่ตอน10
ค่ะ
โมงอย่าลืมนะต้องไลฟ์สด
หืม
10 โมงต้องไลฟ์สดนะแม่
แม่จะอะไรอย่างไร
อืม
อยากให้แม่ไลฟ์อ่ะ
เดี๋ยวค่อยไลฟ์อ่ะเดี๋ยวดูเวลาก่อน ดูโอกาสก่อน เพราะแม่กวางแม่ไม่เจอเพื่อนมาหลายปีแล้วนะ เป็นเกือบ 7-8 ปีแล้วอะ ชื่อช่องน้องคินชื่อว่าอะไร ชื่อคิริน KGTV เลยค่ะ ตามด้านบนนี้ได้เลยค่ะ
KGTV อีกแล้วเหรอ
อืม โอเค
ไม่เห็นโทรศัพท์เลย
ขอบคุณค่ะ
อยู่นี่
อืม
นี่ไงลิน เฮ้ย
กดหัวใจ
กดอยู่นี่ไงดูช่องแม่ดิขึ้นเปล่า
โอ้โฮเต็มเลย มีใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนครอบครัวเราบ้าง ร้านนี้อร่อยมากนะ มาทานกันได้ อืม พี่เอาอีกไหมคะจะหมดแล้ว เอาชามเล็กสักชามไหม
เห็นไหม
เราจะไปกินกัน ชินกินหมดชามนะ
มันแข็ง
อืม
กินแข็งกดลงไป
อืม ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ เข้ามาทักทายกัน ไลฟ์สดก่อน
แล้วแม่ไปต่างจังหวัดเลยอะ
ก็
หนาวไหม
ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ย แต่ที่แม่ไม่พาหนูไปอ่ะเพราะว่าหนึ่ง มันริมน้ำเลยแล้วน้ำมันลึกมากเดี๋ยวแม่ดูไม่ทันเดี๋ยวคิรินตกน้ำ ช่องน้องคิรินมีแต่ผู้หญิงแน่ มีสาวๆมากดดูช่องน้องคิรินใช่ไหมคะ
นี่มันช่องผู้ชายทำไมเป็นผู้หญิงเข้ามาดู
เป็นเรื่องปกติลูก
ลูกบอล ลูกบอลสิ เอ๊ะแล้วจะไลฟ์สดกี่โมง
เดี๋ยว เขามีไลฟ์สดอยู่ไม่ใช่หรอ ขอดูหน่อย เบาๆลินเบาๆน้องคิรินไม่มีเฟซค่ะ มีไหม
หนี
ชื่ออะไร
แป๊บนึง
มีนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปอัปเดตช่องอะไรเลย ส่วนใหญ่เราจะอยู่ช่อง YouTube กันนะคะ แบบ ไม่มีอะไรเลยในช่องอะ ผมเล่นคอมอยู่ครับตอนนี้ ชื่อเฟซนี่เลยค่ะ คิรินเคจีนะคะ ไปสั่งเพิ่มเลยนะ
เดี๋ยวบอกเขาลองท้อง
เออแล้วก็เอาขนมที่บ้านให้ผู้กิน
เดี๋ยวบินทำทาง
อยากกินหมูทอดอะไรนั้น
อืม
อืม
กินไอติมที่นี่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวไปกินวันนี้ซื้อขนมไปเยอะแล้ว
เออ ยัง
อืมชาแมวสวัสดีค่ะ
ฮะ ชานมเหรอ
เขาชื่อชาแมว
ฮะนึกว่าชานม ชาแมว
อืม
ชานม
นั่งดีๆ ยังไงหลัง
เดี๋ยวล้มล้มล้ม
สวัสดีค่ะเวนเน่เวนเน่มาแล้ว
อยู่นี่เหรอ
ใช่วินเน่ปะ อันนี้แฟนคลับอีกคนชาแมวก็ใช่ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้แม่กวางยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะเพื่อน เพื่อนคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะ คือวันนี้แม่กวางไลฟ์สดก่อนเนาะเดี๋ยวแม่กวางจะออก ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนแม่กวางนะ แต่น้องคิรินไม่ได้ไปเพราะว่ามัน ติดริมน้ำแม่กวางกลัวน้องคิรินตกน้ำนะคะ เอามา พอเอาไหม อืมโอเค เดี๋ยวแม่กวางเตรียมจบไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้มือถือสแกนเงินโอเคไหม เด็กๆทานข้าวกันด้วยนะแล้วก็ทานผักผลไม้กันด้วยนะครับ ผักผลไม้มีประโยชน์จริงๆนะคะ ทำให้เด็กขับถ่ายง่าย แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะ มีวิตามินเยอะแยะเลย อืม โอเค แม่กวางขอจบไลฟ์ก่อนนะ
ออกจากไลฟ์แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้มือถือสแกนเงิน
ทุกคนดู
โอเค
หน้าปก
ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าโอเคเพื่อนๆขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะ
เดี๋ยวให้เพื่อนดูภาพหน้าปกก่อน
อืม
เพื่อนดูภาพหน้าปก มันสะท้อนเนี่ย
ไม่เห็นหรอกมืดอยู่เลย ไม่เห็นมืด
พูด
ไลฟ์ผมอย่าพึ่งครับครับเดี๋ยวแม่กวางจะเตรียมสแกนเงินแล้วอ่ะลูก เผ็ดมาก ที่ระวังไงหลัง อ่านไลน์ให้ผมก่อนไลน์ไหนลูก อ่านไลน์ก่อนครับ พิมพ์มาได้เลยลูกเร็วเดี๋ยวแม่กวางจะ ออกจาก ผมขอไปแล้วนะครับรับด้วยโอเคเดี๋ยวให้ป๊าป๊านิวดูให้นะคะเพราะแม่กวางไม่ได้เป็นแอดมินเพจนะ
อ๋ออยู่ที่พอดีมีเพื่อน add มา add เฟซบุ๊กมา
โอเคขอบคุณนะคะชื่อ PASS Pass นะคะโอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวแม่กวางจบไลฟ์ก่อนนะขอบคุณมากนะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะ
แบบนี้
แม่ไลฟ์สดไปแล้ววันนี้ ไลฟ์สองครั้งเลยวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ตั้งนาน
เดี๋ยวนะ